เจริญพร ญาติโยมที่เข้ามาฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดในวันนี้
ขอแค่มีจิตกุศล ไม่ต้องเข้าวัดฟังธรรมก็ได้ ธรรมะอยู่ที่ใจนะโยม ไม่ต้องเข้าโบสถ์หรอก
หลังจากฟังเทศน์ฟังธรรมเสร็จ ก็เชิญไปสักการะพระพุทธรูปในโบสถ์กันนะโยม
แต่เดิมนั้นพระพุทธศาสนาไม่มีรูปเคารพแต่อย่างใด หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ผู้ที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา อยากจะมีสิ่งที่ทำให้รำลึกถึง หรือเป็นสัญลักษณ์ขององค์ศาสดา จึงสร้างพระพุทธรูปขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือหลักคำสอน
ที่พระฉันภัตตาหารหลังเที่ยงไม่ได้ เนื่องจากจะกลายเป็นกิเลสตัณหาเมื่อท้องอิ่มตาก็ตามมา และเกิดปัญหา ขี้เกียจ อยากนอน ถอนการปฏิบัติธรรม
จะฉันกี่มื้อมันก็ไม่ใช่ปัญหา มันอยู่ที่จิตใจที่แน่วแน่มากกว่า ถ้าฉันไม่ครบสามมื้อขึ้นมา โรคกระเพาะคงถามหาอะนะจริงไหม ในสมัยก่อนนั้นยังไม่มีตู้เย็นใช้ อาหารที่ชาวบ้านนำมาถวายให้ พอตอนตกเย็นมันก็บูดไง พระพุทธองค์เลยตรัสไป ทีนี้เข้าใจกันหรือยัง
ที่พระไม่ใส่รองเท้าก็เพื่อฝึกสติ ให้มีสมาธิหลบหลีกฝากหนามถ้าเผลอเหยียบกบเหยียบเขียดก็ตามจะได้ไม่ผลีผลามถอนเท้าได้ทัน
แต่ตอนนี้แบคทีเรียมันเยอะ ภิกษุก็ควรใส่รองเท้าซะเถอะ สมาธิมันหลบเชื้อโรคไม่ได้เยอะ ใส่รองเท้าซะเหอะ ก่อนเจอโรคภัยกบเขียดตอนนี้ไม่ได้มีทั่วไป เศษแก้วต่างหากที่มีเยอะใช่ไหม สมาธิสติมันอยู่ที่ใจ ใส่รองเท้าก็ได้ ถ้าใจใฝ่ธรรม
หลวงตาครับ แล้วพระใส่กางเกงในได้ไหมครับ
พระพุทธบัญญัติได้จำกัดเอาไว้ภิกษุรูปไหนแต่งกายคล้ายฆราวาสถือว่าผิดพลาดผิดธรรมวินัย
แต่ก่อนนั้นยังไม่มีกางเกงใน แต่สมัยนี้มันเป็นยุคสมัยใหม่ ลองคิดดูว่าถ้าโยมไม่ได้ใส่จะเกิดผลร้ายไส้เลื่อนมากมาย เราเชื่ออย่างยิ่ง ถ้าพุทธกาลมีพระพุทธองค์คงจะใส่อยู่ดี ภิกษุทุกรูปคงได้ใส่สักทีแบบนี้สิ อะดีไหม
พระสงฆ์นั้นต้องให้ความสำคัญยึดมั่นสมณศักดิ์ในสิ่งสำคัญนักยึดถือในใจพรรษาน้อยกว่าควรนอบน้อมไว้เคารพเข้าใจอาวุโสพรรษา
จะแก่กว่าเด็กกว่าไม่เห็นจะสำคัญเมื่อออกบวชแล้วทุกคนก็เท่ากันก็จริงอยู่ที่เราควรทำแบบนั้นแต่ที่สำคัญควรไว้กันที่ความดี
ภิกษุบวชเพื่อละเพื่อมรรคผลเพื่ออรหันต์อรหันต์นั้นคือการไกลจากกิเลสหากเรื่องตัวสีกาอาจเกิดอารมณ์ทางเพศและเกิดกิเลสจึงห้ามแตะต้องเลย
อาบัติแง่ถ้าความแค่มันปะปนไม่อาบัติแน่ๆถ้าเราจะช่วยคนสมมุติถ้าเกิดมีสีกาโดนรถชนแล้วไม่มีใครสนแล้วก็ควรไปช่วยนางกิเลสเรื่องเพศกับเรื่องนี้มันแตกต่างต้องใช้สติตัดสินใจแซบ้างว่าเราจะสัมผัสนางในแบบใด
ศาสนาพุทธ เป็นศาสนาอาเทวนิยม และเชื่อในศักยภาพของมนุษย์ว่าทุกคน สามารถพัฒนาจิตใจ ไปสู่ความเป็นมนุษย์ ที่สมบูรณ์แบบได้ด้วยความเพียรของตน
กล่าวคือให้พึ่งพาตนเองเพื่อออกจากกองทุกข์ มิได้มาจากการอ้อนวอนขอจากพระเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกกาย
มีจุดหมายคือ การสอนให้มนุษย์หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงในโลก ด้วยวิธีการสร้างปัญญา
ในการอยู่กับความทุกข์อย่างรู้เท่าทันตามความจริง
ถ้าญาติโยมจำอะไรที่อาตมาพูดไปในวันนี้ไม่ได้เลย ขอให้จำแต่เพียงว่า วัตถุประสงค์สูงสุดของศาสนา คือการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เช่นเดียวกับที่พระศาสดา ทรงหลุดพ้นได้ ด้วยกำลัง สติปัญญา และความเพียรของพระองค์เอง ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เป็นเทพเจ้า